สวัสดีชาวราศีกรกฎจ้า ราศีกรกฎดวงรายเดือนพฤศจิกายน หลับตากันก่อน หลับตากันก่อน หลับตาแล้วหยิบจะได้ไม่มั่วนะ จะได้รู้ว่าอ่านจากคำทำนายไพ่จริงๆ ดีก็ว่าดีไม่ดีก็แนะนำกันไป สิ่งสำคัญในสัปดาห์แรกจะมีโอกาสเข้ามา จะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลเห็นไหมทำดีมีคนเห็นจ้า คนราศีกรกฎไม่ต้องน้อยใจ ทำดีได้ดี มีเงินมีงาน มีข้อเสนอ มีโอกาสรออยู่จ้ะ เดือดร้อนติดขัดสิ่งใด มีคนให้โอกาส อยากยื่นกู้ทำธุรกรรมขยายร้าน ปรับปรุงบ้านหรือทำอะไรใดๆที่เกี่ยวกับการเงินช่วงนี้สำเร็จสมหวังดังใจ เครดิตดีก็มีชัยไปกว่าครึ่ง อย่าคิดเยอะคิดมาก คิดเยอะไม่ก่อเกิดประโยชน์อะไรทำอะไรที่มั่นใจ มันจะสำเร็จ เพราะว่าไพ่เจ็ดเหรียญเห็นไหม ไม่แน่ใจเลยจะดีไหมจะได้ไหมจะโอเคไหม ถ้าเรายังรู้สึกว่าไม่มั่นใจ อย่าเพิ่งลงทุน อย่าเพิ่งรีบร้อน อย่าเพิ่งขยับขยาย อย่าเพิ่งทำอะไร หรือแม้แต่การจะเปลี่ยนงาน ถ้ายังไม่ชัวร์อยู่ตรงนี้ไปก่อนก็ได้ มันอาจจะดีขึ้น จากที่เจ้านายไม่เคยเหลียวแลเรา อาจจะเห็นเราอยู่ในสายตานะจ๊ะ The Lover ตีความได้หลายกรณีมาก The Lover ส่วนใหญ่เป็นไพ่เสน่ห์ มีคนอุปถัมภ์ให้งาน ให้โอกาส หรือหมายถึงการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งใหม่ สัญลักษณ์ของพระเจ้าผู้ให้กำเนิด ได้กำเนิดใหม่ มีคุณค่า มีตัวตน บางคนอยากเปลี่ยนงาน มีโอกาสได้งานที่ดี บางคนเจ้านายเมตตา ผลงานเข้าตากรรมการ ก็อาจจะได้รับการเปลี่ยนตำแหน่ง ขยับสับเปลี่ยนขึ้นไปในตำแหน่งที่สูงขึ้น ดังนั้นน่ะ หกทูหกเหรียญเป็นไพ่ตราช่าง ตราช่างคือความยุติธรรม ย้อนกลับมาดู ตั้งใจไหม ขยันไหม ใส่ใจหรือเปล่า ถ้าทำดีจะมีเกณฑ์ได้ปรับตำแหน่ง ได้ขึ้นเงินเดือน ผู้ใหญ่ให้โอกาส แล้วยิ่ง The Lover ช่วงนี้จะมีณหน้าทอง จะมีณหน้าทอง จะมีเสน่ห์ การพูดคุยเจรจาสัมภาษณ์อะไรใดๆ ขอความช่วยเหลือ ขอความเมตตาจากใครจะสำเร็จ ย้ำตรงไพ่เจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญถ้าไม่มั่นใจกับอะไร อย่าเพิ่งทำ รวมไปถึงเรื่องการเงิน หกเหรียญ เจ็ดเหรียญมาคู่กันเนี่ย มันมีความหมายในเชิงบวกว่า หนึ่ง การยื่นกู้ การขอกู้ การขอเครดิต สำเร็จสมหวังดังใจ สอง ขอความช่วยเหลือจากใครที่ไม่ได้เกี่ยวกับการกู้ธนาคาร ขอผู้ใหญ่เมตตาหน่อยค่ะ ขอเจ้านายปรับขึ้นเงินเดือนให้หน่อยค่ะ ขอหยิบยืมเงินก้อนหน่อยค่ะ มีโอกาสสำเร็จ แล้ว The Lover อ่ะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ชูรักชูสาว อาจจะมีคนมาชอบเรา อาจจะซื้อของให้เรา อาจจะให้เงินเรา อาจจะให้ความช่วยเหลือเรา พาเราไปกินอาหารดีๆ หรือบางทีก็มีเรื่องของโชคลาภที่มาในลักษณะของของขวัญของรางวัลของมีค่า แต่เป็นไปในลักษณะที่ว่ามีผลประโยชน์แอบแฝงคือชอบเรานะ เจ็ดเหรียญต้องเตือนอะไรบ้าง เจ็ดเหรียญเนี่ยกว่าจะหาเงินมาได้เหนื่อยนะเธอ เพราะฉะนั้นเธอจะใช้จ่ายอะไรเธอก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่าย จริงๆอ่ะเรื่องใช้จ่ายอ่ะยังพอหมุนได้หมุนคล่อง แต่อาจารย์จะห่วงเรื่องของการลงทุนที่ต้องใช้เงินก้อนใหญ่แล้วไม่ใช่เงินเย็น เพราะบางทีอ่ะเธอจะเร่งผลลัพธ์ไง ลงทุนไปปุ๊บต้องได้ปั๊บโน่นนี่เธอดูราคาทอง เธอดูราคาหุ้น เธอดูราคาบิตคอยน์บางคนติดดอยมา เจ็ดแปด ปีนะจ๊ะ เธอต้องถามตัวเองว่าเธอมีเงินเย็นหรือเปล่า ถ้าเธอไม่มีเงินเย็น เธอเก็บเงินใส่กระเป๋า เก็บเงินใส่บัญชีธนาคารไว้ก่อน อย่าเพิ่งรีบร้อนจะลงทุน มันเป็นจังหวะของการเฝ้ารอ รอคอยโอกาส โชคลาภเนี่ยส่วนใหญ่จะมาจากเสน่ห์ส่วนตัว จะมาจากณเมตตาณหน้าทองของเธอ เพราะว่าช่วงนี้ดวงเสน่ห์แรงมันเลยทำให้คนช่วย มันทำให้ไม่เดือดร้อนไม่ติดขัด ทำให้ไม่มีปัญหาการเงิน โชคลาภ โชคลาภจริงๆไพ่ตราช่างอาจจะเป็นบุญเก่านะ มีโอกาสถูกหวย แต่ตราช่างเนี่ยบุญเก่าใครมากใครน้อยก็ได้ไปตามนั้น การเงินช่วงนี้ขยันมากก็ได้มาก รู้จักกินรู้จักใช้ก็ไม่เดือดร้อน ส่วนเรื่องของเลขมงคลเสริมดวง สี่ ไม่ใช่สี่สิ สี่หกเจ็ด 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 ถ้าเบิ้ลนะ หกหก ถ้าเบิ้ลนะ หกหก อ่ะ ส่วนเรื่องของความรัก ความรักมีเรื่องของเสน่ห์เข้ามาเกี่ยวข้อง คนที่มีคู่จะเดือดร้อน จะเดือดร้อนเพราะจะเกิดความหึงหวงระวังระแวง Lover คือชู้รักชู้สาว แล้วเราเป็นคนที่มีเสน่ห์แรงในช่วงนี้ ดังนั้นถ้ามีคนมาชอบมาจีบ อาจจะทำให้เกิดการหึงหวงระวังระแวงไม่ไว้ใจกันระหว่างคุณกับคนรักได้ ดังนั้นดูดีๆนะจ๊ะ เสน่ห์เนี่ยบางทีมันก็ทำให้เรา ทำอะไรง่าย มีคนช่วยเหลือเกื้อกูล แต่บางครั้งในมุมมองของคนที่มีคู่แล้วคุณเองก็ต้องรู้จักยับยั้งชั่งใจ สำหรับคนโสดไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนะ คนเก่าได้เดินจากไปก็ไม่ต้องไปโหยหา โอ้โหยหาอยู่ไหนยังไงคิดถึง ดวงดีดวงเปิด ความรักเปิดเสน่ห์มา เปิดรับเปิดประตูใจพิจารณาค่ะ The Lover เนี่ยถึงแม้ว่ามันยังไม่ใช่ความหมายของไพ่รักแท้ แต่ก็เป็นจังหวะที่จะมีคนเข้ามาให้เราได้เลือกได้พิจารณา ไพ่ใบนี้มันจะมีเรื่องที่ต้องระวัง เธอจะพิจารณาใครก็ได้ แต่เธอต้องไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับรักซ้อนหรือมือที่สามนะ เพราะว่าไพ่ Lover เนี่ย มันเอาความถูกใจเป็นที่ตั้ง แต่เธอระวังว่าไพ่ตราช่างคือความถูกต้อง ถูกใจแต่ผัวใครไม่รู้ไม่ได้นะคะ อันนี้ต้องเตือนกันตรงๆเนาะ วัตถุมงคลเสริมดวงดวงเสน่ห์มาดวงเมตตาเปิดผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์แนะนำพกหน้ากระบาดติดตัวค่ะเสริมความรักเสริมความเมตตาเอ็นดูคนค้ำชูอุปถัมภ์คนช่วยเหลือเกื้อกูลความรักที่มีปัญหาการนอกใจรักซ้อนรักสามเศร้าบูชาไว้ยังไงเขาก็อยู่กับเราไม่ไปไหนเรื่องการเงินใครเก็บเงินไม่อยู่บูชาแล้วดีมีกินมีใช้ไม่หมดไม่อดตายชุดนี้สองร้อยสามสิบเก้าส่งฟรีไม่มีปลายทางย้ำสอง สาม เก้ารวมจัดส่งเรียบร้อยแล้วนะแต่ไม่มีบริการเก็บปลายทางนะอยากได้แคปหน้าจอมาเดี๋ยวส่งให้ไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส นะส่วนเรื่องของ การเงินจะเตือนเรื่องหนึ่งอันนี้รวมไปถึงเรื่องของการเสริมดวงเลยนะ การเงินระวังจะมีคนมาขอยืมตังค์จะมีคนมาสร้างความเดือดร้อนหรือเบียดเบียนเราแก้เคล็ดแก้กรรมด้วยการทำทานให้ทานอาจารย์บอกบุญสิบสองพฤศจิกายนทำบุญกับเด็กกำพร้าในจังหวัดเชียงใหม่เช่นเคยทุกเดือนใครอยากเสริมดวงแก้กรรมทำบุญกับเด็กกำพร้าเป็นการแก้เคล็ดเรื่องของการเงินหรือถ้าใครไม่สะดวกใจกลัวอาจารย์จะโกงเป็นมิจฉาชีพต่างๆเธอก็ไปทำบุญของเธอในแบบที่เธอสะดวกคนเร่ร่อนคนจรจัดเด็กกำพร้าสถานสงเคราะห์ไปทำซะแต่ถ้าใครจะร่วมบุญด้วยกันก็ทักแชทมาสุขภาพระวังความคิดความเครียดสุขภาพระวังปัญหาที่เกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์มดลูกรังไข่ต่อมลูกหมากรวมไปถึงเรื่องของเคมีฮอร์โมนในร่างกายแล้วช่วงนี้อย่ากลั้นปัสสาวะนะคะจะมีผลต่อกระเพาะนะต้องระวังด้วยเลขเด่นเลขมงคลบอกไปแล้วใคร จะดูดวงส่วนตัว ทักแชทมาได้ไพ่ยิปซีเริ่มต้นหนึ่งคำถามสามสิบเก้าบาทพิมพ์สาธุสี่หกเจ็ดร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยค่ะสวัสดีค่ะ